วันนี้มาดูกันดีกว่าว่าทำไมคนมีตังค์ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ถึงชอบนั่ง Alphard กันและคันนี้ได้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับผมปี สองพันสิบห้า ครับสี่บอกเลยว่าโคตรใหม่ดูสภาพมันก่อนชมหน้าเขาตามสไตล์ Alphard นะครับผมสวยๆเลยนะฟังก์ชันล้นๆเนี่ยเซ็นเซอร์ลงเซ็นเซอร์หน้ามาเต็มครับผมนะส่วนแม็กนี่ก็เดิมๆสี two-tone ครับลูกค้านะยางก็ใหม่ๆเลยนะไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกก็มีมาให้พร้อมเลยและเพจเดิมอยู่ครบนี่คือเพจตัวไฮบริดนั่นเองนะส่วนประตูไฟฟ้าเนี่ยมันเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาลูกค้าเปิดได้สองฝั่งเลยนะกดจากรีโมทก็ได้กดค้างไว้นะประตูก็จะเปิดเองฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะกดค้างไว้เหมือนกันประตูก็จะเปิดเองนะครับประมาณนี้นะส่วนเบาะนั้นเนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายมากเบาะเป็นเบาะคล้ายๆลูกฟูกนะตัดลงมาเลยเป็นลูกฟูกนะตัดลงมาข้างล่างจะเป็นหนังนี่จะเป็นหนังละขอบขอบนี่จะเป็นหนังเพราะว่าเวลาลงจากเบาะเนี่ยร้อยทั้งร้อยอ่ะมันสไลด์ตูดลงอยู่แล้วข้างก็เก็บมาเป็นหนังเพราะว่าช่วยยืดอายุการใช้งานนั่นเองแล้วคันนี้นั่งสบายมากเลยนะครับผมนะมีที่วางเท้าให้ด้วยนะผมเก็บได้นะลูกค้านี่ครับเก็บขึ้นไปนั่งสบายนะลูกค้าคันนี้นะเบาะเป็นรางสไลด์นะเห็นไหมจะมีรางสไลด์เลยยาวๆเห็นไหมสามารถเลื่อนได้นะครับผมลูกค้าแต่ลองนั่งให้ดูไหมขออนุญาตนะครับนี่นะเบาะมันนั่งสบายลูกค้าจะนั่งเอนลงเอนหลังอะไรก็สบายเลยเห็นไหมเดินทางไกลเหยียดโค้งเหยียดขาได้นะครับผมนะสบายสบายเลยสวยครับแล้วข้างบนนี่ก็มีซันรูฟด้วยครับผมนะแอร์เป็นปรับออโต้เรียบร้อยนะสวยงามเลยคันนี้แล้วบอกเลยว่าใครที่แพ้ฟงแพ้ฝุ่นเนี่ยไอตัวนี้มันมีตัวกรองอากาศตัวนาโนอยู่นะเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดูตัวกรองอากาศเขาจะอยู่ตรงนี้นะลูกค้าเป็นตัวนาโนนั่นเองนะครับผมนะเบาะหลังนั่งสบายเหมือนกันนะลูกค้าสวยงามเลยคันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้บริหารเขาชอบเลือกใช้กันนะรถรุ่นนี้นั่งสบายนั่นเองเห็นไหมสลงซันรูฟมีพร้อมแอร์ออโต้นะเดินทางไกลก็มีตรงนี้เป็นจอนะครับผมนะประตูทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นไฟฟ้านะโอเคแล้วมาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าข้างหลังก็นี่ตูดสวยๆเลยนะเอาผ่านฝาท้ายก็เปิดได้จากไฟฟ้าเหมือนกันนะลูกค้านี่กดค้างไว้นะครับผมฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาล้นๆกับคันนี้ท็อปสุดแล้วนะตัวไฮบริดนะครับเออถ้าเรามีผู้โดยสารนะเราก็เบาะพับลงมาอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่าเรามีคนโดยสารน้อยแล้วต้องการขนของใช่ไหมเบาะมันสามารถพับขึ้นไปได้ลูกค้านะพับขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไปห้อยอยู่คล้ายๆ Fortuner อ่ะมีมีที่มีที่เกี่ยวอยู่นึกออกใช่ไหมเออห้อยแขวนไปได้เลยนะครับผมสภาพโดยรวมใหม่มากครับคันนี้นะเจ้าของมือเดียวด้วยน็อตไม่เคยขยับลูกค้าดูใหม่ไม่ใหม่ซ้ายนะครับผมนะแล้วก็ฝั่งขวาประมาณนี้แล้วกันข้างหลังก็มีเซ็นเซอร์สี่จุดด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องมองหลังมาครบหรือว่าถ้าเราไม่ใช้รีโมทเราก็กดตรงนี้เอาอันนี้นะครับ Toyota Alphard นะตัวไฮบริดขับสี่ปีสิบห้านะครับผมนะเออสวยๆเลยคันนี้เจ้าของมือเดียวราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองก็เป็นเจ้าของได้ละมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยดิอาจจะแคบนิดนึงนะจ๊ะข้างในก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเกียร์ออโต้จอเป็นของ Pioneer เรียบร้อยนะครับผมเบาะคู่หน้าก็ใหม่ๆเหมือนกันแต่เบาะคนขับนี่จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะลูกค้าสบายหน่อยนึงนะนี่สวยงามคันนี้นะครับผมนะอ่ะมาดูหน้าตาอีกทีหนึ่งนะก่อนจะสรุปราคาคันนี้คือ Toyota Alphard นะครับผมนะตัวไฮบริดนะเครื่อง สองจุดห้า นะครับผม สองจุดห้า เบนซินไฮบริดนั่นเองนะเป็นปี สองพันสิบห้าขับสี่นะครับผมนะค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับผมนะใครต้องการจะดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ ดรีมคาร์ นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ารถที่ดีเนี่ยคือรถที่ดีม